คันนี้ก็เป็นรถแนะนำครับ isuzu Dmax ไฟข้าวหลามตัด คันนี้เป็นเพลาลอยบรรทุกหนักนะครับ รถสวยตัวสวยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สวยมาก สำหรับท่านใดที่ต้องการรถเอาไปบรรทุกสักสามตัน จัดคันนี้ได้เลยเพื่อนๆนะครับ นี่รถสวยเลยเป็นเพลาลอยเห็นไหมฮะ พร้อมใช้งานวิ่งงานได้เลยเพื่อนๆนะครับ คอกเครื่องสวย liner ใหม่ นะฮะเดี๋ยวดูรอบคันกัน สภาพแบบนี้หาไม่มีแล้วนะครับ สวยๆ นี่ฮะ โอเค จัดกันไปเลยครับ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ กระบะเพลาลอยบรรทุกหนัก isuzu Dmax ไฟข้าวหลามตัดนะครับ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันเพื่อนๆ นะฮะ นี่คันนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้รถสวยตัวสวยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ได้ปีใหม่ๆ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ ชอบก็ทักทายกันเข้ามานะครับ มีอีกหลายคันนะ ตรงนู้นอีกนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะฮะ มากดติดตามไว้ก่อนนะครับ ที่สำคัญเลย จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะมือสองของโอ๋ตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะ มารับวันนี้แหละ แต่เขาไม่อยากออกสื่อนะฮะ อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าตอนเดียวให้เลี้ยวมารถสวยกว่าย่อมดีกว่าครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ